หนึ่งขอสวัสดีคณาจารย์ทุกท่านก่อนนะครับ ผมจากซัมซุงนะครับ ชื่อสิทธิพรแตงศาสตร์นะครับ ดูแลในส่วนของตัว product ที่เป็นของซัมซุงนะครับ ที่จะมา training ให้กับคณาจารย์ทุกท่านนะครับ ก็อาทิตย์นี้ก็จะมี 2 วันวันนี้กับพรุ่งนี้นะครับ แล้วก็จะมีอีกท่านหนึ่งก็คือ เป็นเรียกง่ายๆ คุณตุ้ยก็ได้นะครับ อันนี้ก็จะเชี่ยวชาญทางด้านของตัวแท็บเล็ตนะครับ ก็ที่วันนี้ทางคณาจารย์ทุกท่านนำมานะครับ เพื่อที่จะเอามาในการ Connect หรือว่า sync กับตัวจอนะครับที่เป็นตรงนี้นะครับ แล้วก็มีเจ้าหน้าที่ซัมซุงอีก 2 ท่าน มีอีกท่านหนึ่งนะครับ อันนี้คุณกุ๊กนะครับ ก็จะดูแลในส่วนของพวก product ซัมซุงเหมือนกันนะครับ ก็ถ้าตรงนี้นะครับเราก็จะมาให้ความรู้นะครับเกี่ยวกับตัวสินค้านะครับ ถ้าในระหว่างนี้เนี่ยทางอาจารย์มีข้อสงสัยอะไรก็เดี๋ยวผมจะแบ่งเป็นสัก2 section ง่ายๆนะครับ เรามีเวลารู้สึกจะถึงประมาณเที่ยงใช่ไหมครับ ก็2คลาสก็คือในเวลา 2 ชั่วโมงเนี่ย อันแรกเนี่ยผมจะพูดถึงเกี่ยวกับ product ที่เป็นจอก่อน นะครับ แล้วก็การใช้กระดานนะครับ เสร็จปุ๊บอาจจะพักสัก 5 นาทีนะครับ แล้วก็เดี๋ยวน้องเนี่ยเขาจะลงตัวโปรแกรมให้เพื่อเอามา sync กับอันนี้นะครับ กับตัวกระดาน ก็จะเป็น section หลังนะครับ ก็จะใช้ในการสองเรื่องนะครับ ในระหว่างนั้นถ้ามีคำถามอะไรก็อาจารย์ก็ถามขึ้นมาได้เลยนะครับ โอเค
ขอถามนิดนึงค่ะเมื่อกี้ที่บอกว่าพอพักแล้วจะลงตัว
ครับ
sync ให้ใช่ไหมคะถ้าเกิดว่าไม่ได้ลงภายในวันนี้จะลงตอนไหนได้อีกอะคะ
ครับ คือตัวนี้เนี่ยลงเพื่อนะครับ วันนี้เราจะเป็นการแค่ทดสอบก่อนนะครับ คือหมายถึงว่าถ้าเกิดอาจารย์ลงไปแล้วเนี่ย ลงไอ้ตัวซอฟต์แวร์ตัวนี้ใช่ไหมครับ เกิดอาจารย์ออกไปข้างนอกนะครับ เราก็ไม่ได้connect กับตัวนี้ ซอฟต์แวร์ตัวนั้นเหมือนเป็นแอปตัวหนึ่งเท่านั้นเองนะครับ คือเราก็ไม่ได้ใช้ เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยถ้าลงก็คือเหมือนกับว่าแค่สาธิตใช้กับวันนี้เท่านั้นเองนะครับ คือเราจะลบออกก็ได้นะครับ คือลงเพื่อแบบ ให้รู้ก่อนว่ามันทำงานยังไง นะครับ
คือเราเพิ่งซื้อมาใหม่เนี่ยนะฮะ
ครับ
ก็ยังไม่รู้ว่าจะทำยังไงกับไอ้ตัวเครื่องนี้เนี่ยจะต้องตั้งค่าตรงไหนเพื่อจะได้รับกับ
โอเค ครับ
Wi-Fi ของมหาวิทยาลัย
ครับ
เพื่อจะได้มาใช้เวลาทำบอร์ดเราก็ต้องเริ่มต้นตรงนี้ก่อน
โอเค ดีครับผม
จะทำยังไง
เดี๋ยวทางคุณตุ้ยเนี่ย เดี๋ยวเขาจะ present ทั้งหมดเลย ก็คือค่อยๆเริ่มว่า เริ่มต้นจะต้องทำยังไงนะครับ อันนี้เป็น session ที่ 2 เดี๋ยวให้น้องเขา follow ต่อนะครับ ตรงนั้น ทีนี้ในเบื้องต้นเดี๋ยวเอาตัวนี้ก่อนนะครับ โอเคครับ มี 2 เรื่องนะครับตรงนี้ งั้นขออนุญาตเริ่มเลยนะครับอาจารย์ โอเค เริ่มจากตัวนี้นะครับ ผมขอแนะนำสินค้าประมาณสักนาทีเดียวนะครับ ตัวนี้เป็นจอนะครับ ไม่ใช่เป็นทีวีนะครับ เป็นจอมอนิเตอร์นะครับ เดี๋ยวอาจารย์มองว่า เอ้ย มันคือทีวีหรือเปล่า นี่ไม่ใช่ เป็นมอนิเตอร์ที่มีความทนทานสูงนะครับ ก็คือว่าเปิดต่อเนื่องเนี่ยได้ในระยะเวลานานๆนะครับ ถ้าอาจารย์นึกไม่ออกว่ามันต่างกับทีวียังไง ผมพูดคำเดียวเลยว่า อาจารย์ลองนึกภาพว่าจอที่ไปติดสุวรรณภูมิครับ มันเปิดตลอดเวลาครับ แล้วมัน การใช้งานของมันเนี่ยมันยังมีความทนทาน คือพูดง่ายๆว่าอัตราการเสียมันน้อยมากนะครับ ถ้าเราเอาทีวีไปทำอย่างนั้นเนี่ยก็ระยะเวลาอันสั้นก็อาจจะเสียเร็วนะครับ วันนี้เลยเรามี product ตัวนี้มาให้ทางคณาจารย์แล้วก็ทางมหาวิทยาลัยได้ ใช้ตัวนี้กันนะครับ ทีนี้คุณสมบัติพิเศษของตัวนี้เป็นจอ 65 นิ้วนะครับ เป็น touch screen ในตัวนะครับ ผมลองสาธิตกดให้ดูนะฮะ มันสามารถ touch screen ได้ก็คือเหมือน Galaxy Tab ยักษ์อะครับ พูดง่ายๆ เหมือนที่อาจารย์ใช้เนี่ยแต่เป็นตัวใหญ่ขึ้นนะครับ แล้วตัวนี้นะครับ All in one built in คือเรามีคอมพิวเตอร์นะครับ ฝังอยู่ด้านในแล้วนะครับ เดี๋ยวช่วงเบรกอาจารย์สามารถมาดูได้ด้านหลังนะครับ เราจะมีคอมพิวเตอร์บล็อกเล็กๆเนี่ยสไลด์เข้าไปข้างในจอนะครับ หมายความว่าณวันนี้เราเปิดจอขึ้นมาเนี่ยพูดง่ายๆว่าตอนใช้งานตอนแรกเนี่ยเราแค่เปิด power นะครับ ไฟจะเป็นสีเขียว ตัวเครื่องเนี่ยมันจะ boot Windows ขึ้นมาเหมือนโน้ตบุ๊กเลย โอเคไหมฮะ เพราะนั้นอาจารย์ไม่ต้องยกโน้ตบุ๊กมาต่อพ่วงเหมือนกับโปรเจคเตอร์ ง่ายๆแค่นี้เอง ทีนี้พอมันมี Windows คำถามแรกถามว่า แล้วเรามีข้อมูลมาใช่ไหมครับ เราจะมา present บนนี้ได้ยังไง อาจารย์ติด thumb drive มาตัวเดียวครับ และ Copy ข้อมูลใส่ลงไปใน thumb drive เช่นอะไรบ้าง อาจจะเป็น PowerPoint นะครับ อาจจะเป็น Movie File อาจจะเป็น Picture นะครับ ข้อมูลหลักๆ พวกนี้เอามาเปิดบนจอได้เลย นะครับ ซึ่งในหน้าตานี้เป็น Windows อาจารย์คุ้นเคยอยู่แล้วนะครับ ถึงตรงนี้อาจารย์มีคำถามไหมครับ
แก้ได้ด้วยไหมคะ
แก้ไขใช่ไหมครับ คือต้องบอกว่าถ้าเรา run บนพื้น Windows ตัวนี้นะครับ แก้ไขได้ครับ แต่ว่าข้อแม้ข้อหนึ่งนะครับ คือเราต้องลงโปรแกรม คือผมต้องบอกว่าตรงนี้เนี่ยเรามาเฉพาะ Windows ก่อนนะครับ เราลง Windows ให้ แต่ว่าในแอปพลิเคชันหลากหลายเนี่ย เช่น อาจจะเป็น Adobe Photoshop Microsoft Office ทั้งหลาย เช่น Word Excel PowerPoint นะครับ Acrobat อะไรก็แล้วแต่เนี่ย โปรแกรมพวกนี้มันเป็นลิขสิทธิ์ทั้งสิ้นใช่ไหมครับ คือทางมหาวิทยาลัยเนี่ยอาจจะต้อง ลงตัวโปรแกรมนี้เข้าไป ถามว่าพอลงไปแล้วนะครับ อย่างที่อาจารย์ถามแก้ไขได้เลยครับ โอเคนะครับ ทีนี้เดี๋ยวจะเข้าสู่โปรแกรมนะครับ เมื่อกี้คือ background คร่าวๆของตัวจอนะครับ ว่ามันมีที่มาที่ไปยังไงนะครับ เป็น touch screen เปิดใช้งานยังไงนะครับ ทีนี้ในตัวจอเองจะประกอบไปด้วยนะครับ เขาจะมีปากกาอย่างเงี้ยนะครับ มาให้ 3 ด้าม ก็คือใช้แทนนิ้วเราในการ touch นะครับ ทีนี้ถ้าเกิดมันหายไปหรือว่าอาจารย์บอกเฮ้ยผมลืมมาทำไงนะครับ 1 ใช้นิ้วได้นะครับ2นะครับเราใช้อุปกรณ์อะไรก็ได้นะครับ อาจจะเป็นปากกาที่เราเขียนนี้ก็ได้ แต่อย่าใช้ความแหลมของมัน ใช้ความมนของมันทัชได้นะครับ เพราะว่าตัวนี้มันเป็นอินฟราเรดซึ่งมันไม่เหมือนกับ อาจจะเป็นโทรศัพท์บางเครื่องที่ต้องใช้ stylus เฉพาะใช่ไหมครับ ถ้า stylus นี้หายใช้อะไรกดไม่ได้อะไรอย่างนี้ไม่ใช่ ไอ้ตัวนี้ใช้อะไรกดก็ได้ นะครับ อันนี้คือเพิ่มความคล่องตัวในการใช้งานนะครับ แต่ปากกานี้เนี่ยมันเป็นแค่หัวยาง คือพูดง่ายๆว่ามันช่วยในความลื่นแล้วก็การใช้งานที่คล่องตัวนะครับ โอเคนะครับ อาจารย์ ต่อนะครับอาจารย์เดี๋ยวอาจารย์เข้ามาทีนี้เริ่มของโปรแกรมนะครับโปรแกรมนี้ชื่อว่านะครับตัวนี้นะครับ Samsung Interactive Whiteboard เป็นโปรแกรมฟรีที่แถมมากับจอตัวนี้นะครับเดี๋ยวลองดูหน้าตานิดนึงนะครับ หน้าตาก็คล้ายๆกับตัวพวกโปรแกรม Smart Board นะครับถ้าเกิดใครเคยใช้นะครับการใช้งานในส่วนของโปรแกรมนี้นะครับก็คือใช้ในการเขียนแทนกระดานดำนั่นเอง นะครับเดี๋ยวง่ายๆผมลองสาธิตเมนูหลักๆนะครับถ้าตรงนี้อาจารย์มีคำถามอะไรก็ถามได้นะครับ อันนี้หน้าจอที่อาจารย์เห็นตรงนี้นะครับ เราสามารถเขียนลงไปได้เลยนะครับวิธีการนะครับอาจารย์ดูเมนูข้างล่างนะครับผมขอสอนชุดแรกก่อนนะครับชุดแรกคือชุดปากกาตรงนี้นะครับชุดตรงกลางตรงนี้ อาจารย์เห็นปากกาประมาณ 4-5 ด้ามตรงนี้นะครับเป็นปากกาที่เป็นมาตรฐานมาให้แล้วนะครับเลือกอย่างนี้ครับสมมุติว่าอยากเลือกสีแดงกดไปที่ปากกาสีแดง เขียนได้เลยครับ คือเขียนอะไรลงไปบนนี้ก็ได้นะครับเลือกปากกาสีถัดไปนะครับเขียนอะไรก็ได้ นี่คือการใช้แทนกระดานเลยกระดานดำนะครับอันนี้คือปากกาชุดนี้ทีนี้คำถามถามว่าไอ้ปากกาพวกนี้
ย้ายบาร์ขึ้นไปข้างบนได้ไหม
ได้ปา
พอดีมันเตี้ยมองไม่เห็น
อ๋อได้ครับ โอเค อาจารย์จะได้เห็นตัวบางบนนะฮะโอเคทีนี้ปากกาพวกนี้เนี่ย มันสามารถปรับเส้นได้ปรับความหนาความใหญ่ได้นะครับวิธีการทำนะครับ จริงๆอันนี้อาจารย์ไม่ต้องจดก็ได้เพราะว่าพอดีเรามีคู่มือแต่ว่าเดี๋ยวจะมานะครับตรงนี้ก็เป็นวิธีการใช้งานตรงนี้นะครับให้อาจารย์ดูไปก่อนจะมีปากกาอยู่2ด้ามสองด้ามท้ายตรงนี้นะครับ แท่งที่1ก่อนนะครับพอเราคลิกเข้าไปเนี่ยจะเกิดเมนูอยู่3อันนะครับอันแรกนะครับเป็นสี ที่เราต้องการมากกว่าสี default หรือว่าสีมาตรฐานที่ให้มาแล้วยกตัวอย่างเช่นเราอยากได้สีม่วงเราคลิกไปเลยครับสีม่วงเราเขียน นะครับมันจะได้เป็นสีตามที่เราต้องการตรงนั้นนะครับ อันนี้คือเรื่องของสีเราสามารถเพิ่มเติมได้นะครับเป็นลูกเล่น คลิกไปที่เดิมนะครับ อันตรงกลางมันเป็นจุดที่ขึ้นมาหลายๆอันใช่ไหมครับมันเป็นความหนาของเส้น นะครับ ผมเอาอันสูงสุดเลยเราเขียนไปนะครับ อันนี้คือความหนาของเส้น นะครับ คลิกไปที่เดิมอีกนะครับอันสุดท้ายมันเป็นเรื่องของเส้นนะครับที่เราต้องการเช่นเส้นประหรือเส้นเป็นเส้นปกตินะครับเราสามารถเลือกตรงนี้ได้นะครับผมลองเลือกเส้นประนะครับผมลองลาก นะครับมันก็จะเป็นรูปแบบของเส้น ตรงนี้นะครับ อันนี้เป็นเรื่องของปากกานะครับมีคำถามไหมครับเรื่องของตรงนี้น่าจะง่ายๆนะครับ โอเค ทีนี้ถัดไปนะครับก็จะเป็น2เมนูเรื่องของการลบนะครับเราเขียนแล้วเนี่ยมันเต็มหน้าเลยเราต้องการลบนะครับมันก็จะมียางลบตัวนี้นะครับ ก็จะสามารถเลือกได้อีกว่า เป็นก้อนเล็กหรือก้อนใหญ่นะครับเรียกเป็นก้อนแล้วกันนะครับเหมือนทางอาจารย์ดี นะครับอันนี้ก็เป็นไซส์เล็กหน่อยถ้าเป็นไซส์ใหญ่นะครับเราก็เลือก ตามที่เราต้องการก็ลบง่ายหน่อยนะครับหรือถ้าอาจารย์บอกโอ้โหกว่าจะหมดหน้าตายกันพอดีกดตัวนี้ได้ครับที่เป็นรูปหน้าตรงนี้เคลียร์ทั้งหน้าเลย นะครับแต่สมมุติว่าถ้าเราพลาดใช่ไหมครับเราเคลียร์อย่างนี้ไปแล้วเราบอกเฮ้ยเราไม่ต้องการลบเรา undo ได้นะครับ undo นะอาจารย์ กดที่เมนูที่2แล้วก็เลือก undo ตรงนี้นะครับก็จะย้อนกลับมาที่เดิมซึ่งอันนี้ช่วยเราได้นะครับอันนี้เรื่องของเมนูชุดแรก นะครับ มีคำถามไหมฮะอาจารย์ครับ
ไม่ต้องการลบแต่ว่าต้องการเลื่อนไว้เดี๋ยวเลื่อนกลับมาดู
โอ้โหอาจารย์อันนี้ดีมากเลยครับคืออันนี้มันเป็นเหมือนกับเปลี่ยนหน้าไปถูกไหมฮะที่อาจารย์ถามอันนี้คือหน้าที่1ดูตรงนี้นะครับผมขอย้ายที่นิดนึง ตรงนี้จะมีเลข1/1อยู่นะครับก็คือหน้าที่1ถ้าอาจารย์บอกว่าโอเคหน้านี้ยังเอาไว้ก่อนนะครับเลื่อนลูกศรตรงนี้มาครับมันจะเป็นหน้าที่2นะครับเราเขียน นะครับ สมมติผมเขียน1 2 3 4 5เอาแบบง่ายๆนะครับ อันนี้ก็คือเป็นหน้าที่2ถ้าเรากลับมาหน้า1เราก็กดย้อนกลับไปครับตรงนี้ มันก็จะกลับมาหน้าที่1ก็คือยังอยู่ นะครับกลับมาหน้าที่2นะครับก็เหมือนเดิม นะครับเพราะนั้นมันเหมือนกระดานที่ว่าไปได้เรื่อยๆเป็น10หน้า100หน้าไปได้เรื่อยๆนะครับ
แต่เลื่อนให้มันเห็นระหว่างหน้าหนึ่งกับหน้าสองนี่ไม่ได้ใช่ไหมคะ
มันจะเห็นในลักษณะแบบนี้ฮะอาจารย์ คืออาจารย์ถามว่าถ้าเรามีหลายหน้าใช่ไหมครับเราจะดูเนี่ย คือวิธีการดูอันนี้มันเป็นการเหมือนกับเรามี10หน้าเนี่ยมันจะเป็น multi page ให้เราดูแบบนี้เพื่อให้เราว่าเราจะเลือกหน้าไหนขึ้นมา แต่คือเราเขียนไปแล้วหลายหน้าถูกไหมฮะแต่ไม่สามารถที่จะใช้สไลด์เลื่อนมาอย่างนี้ได้ แต่เราใช้เมนูตัวนี้ได้นะครับสมมติว่าเราเลือกนี้ปุ๊บเนี่ยเรากดทับลงไปที่ตัวเดิมนะฮะ double click ขึ้นมาเนี่ย มันก็จะวิ่งไปที่หน้าที่เราต้องการ โอเคไหมครับ โอเคมีคำถามอื่นเพิ่มไหมครับค่อยๆไปเรื่อยๆนะครับ มีถ้าไม่มีนะครับนั้นผมไปต่อนะครับ ขอมาที่ชุดนี้นะครับเมื่อกี้ไปชุดของตัวเขียนแล้วนะครับ ขอมาที่ชุดนี้นิดนึงชุดนี้เรียกว่า Content Library นะครับ Content Library เนี่ยคือการนำข้อมูลที่มากจากการเขียนนะครับมากกว่าการเขียน เอามาแสดงนะครับ เดี๋ยวอาจารย์จะงงขอดูตรงนี้นะครับ พอคลิกที่ Library มันเกิดอะไรขึ้นบ้าง 1. Clip Art นะครับ Clip Art คือรูปภาพนะครับ ซึ่งมันมีรูปภาพมาตรฐานให้อยู่แล้ว เราสามารถเพิ่มรูปของเราเองได้นะครับ เช่นเป็นรูปเราเองหรือเป็นรูปก๊อปมาจากในเว็บไซต์หรืออะไรก็แล้วแต่เอามา Copy ลงบนในคอมเครื่องนี้นะครับ มันก็จะมาปรากฏใน list ตรงนี้ วิธีการใช้งานอย่างนี้นะครับ ผมขออนุญาตเคลียร์หน้านี้ก่อนนะครับ วิธีการใช้งานของรูปภาพถ้าเราจะนำเสนอนักศึกษานะครับ เราเพียงแต่เลือกรูปแล้วลากออกมานะครับ ที่ผมลากไม่โดนโทษทีนะครับ ลากออกมาแค่นี้นะครับ รูปจะไปปรากฏบนนี้ ซึ่งเรายังสามารถย่อขยายรูปตัวนี้ได้ โดยการที่คลิกลงไปบนรูปหนึ่งที แล้วมันจะเกิดเป็นการ crop ขึ้นมานะครับ เราลาก ตรงมุมนะครับ สัญลักษณ์ก็คือมันจะเป็นตัวลูกศรขึ้นลงอย่างเงี้ยครับ เราสามารถลากตรงนี้ได้นะครับ เสร็จปุ๊บรูปตรงนี้เนี่ยเราสามารถเขียนข้อมูลทับลงไปได้นะครับ ยกตัวอย่างเช่น เราจะเน้นตรงนี้นะครับ เราวงตรงนี้เลย นะครับ ให้นักศึกษาเห็นนะครับ วงเสร็จจะมีลูกศรชี้มีอะไรก็แล้วแต่ทำได้ นะครับ อันนี้คือลักษณะของการนำ picture เข้ามา หลาย ๆ รูปก็ได้นะครับ คือไม่ใช่จำเป็นต้องรูปเดียวซ้อนกันไปซ้อนกันมาได้หมด นะครับ อันนี้คือในลักษณะรูปแบบของการนำรูปภาพเอามา present และเขียนข้อมูลทับลงไปบนรูปได้ นะครับ โอเคนะฮะ อันนี้คงไม่น่ามีอะไรมากนะครับ ถัดไปอันที่ 2 ของในครับ
ถ้าใส่ในแฟลชไดรฟ์นี่มันจะขึ้นให้เลยไหมคะ
แฟลชไดรฟ์นะครับ ขึ้นครับ เราเลือกที่ตรงนี้นะครับ คือ Library เนี่ยมันคือข้อมูลที่ถูกเก็บไว้ในโฟลเดอร์ที่เราตั้งไว้โดยเฉพาะ ทีนี้ถ้าเราเสียบ thumb drive มันจะเป็นอีกโฟลเดอร์อีกไดรฟ์หนึ่งวิธีการให้มันเลือกตรงนี้ครับเบราว์เซอร์ตรงนี้ มันก็ง่ายละ มันก็ขึ้นเหมือนกับในโน้ตบุ๊กเราละ เลือก My Computer เลือกแฟลชไดรฟ์เรานะครับ โอเค ถัดไปนะครับ ใน Content Library เมื่อกี้ Clip Art ผ่านไปแล้ว อันที่ 2 คือ Background Background นี้คือเป็นลูกเล่นนะครับ ก็คือผมโชว์อย่างนี้แล้วกันนะครับ โชว์ของจริงเลย ขอเคลียร์นิดนึงจะได้เห็น background เต็มๆนะครับ อันนี้เป็น background กระดานดำเหมือนประถมนะครับ อันนี้เป็น คัดไทยมั้งครับ ถ้าผม ใช่ไหมฮะ ก็คือเป็น background ต่างๆ ที่เขามีมาให้แล้วประมาณสัก 12 รูปแบบนะครับ เราก็สามารถที่จะ เลือก background ตามที่เหมาะกับวิชาเรียนหรือเหมาะกับการสอนตรงนั้น ถามว่า background นี้เพิ่มได้ไหมเพิ่มได้นะครับ เราก็สามารถที่จะเซฟมาเป็น JPEG ไฟล์แล้ว Copy ลงไปในนี้เหมือนกัน background ก็จะเพิ่มได้นะครับ ตามที่เราต้องการ นะครับ โอเค มีคำถามไหมครับ clip art ผ่านไปแล้ว background ผ่านไปแล้ว
แล้วเราก็เขียนลงบนนี้ได้
จ้าเขียนลงได้เลยครับมุดว่าตัวโน้ตเนี่ยผมก็เขียนไม่ค่อยเก่งนะครับ พูดอย่างนี้เราก็เขียนทับลงไปบนนี้ได้นะครับ ข้อมูลต่างๆ เขียนลงไปบน background ได้ แต่ว่าไม่มีเสียงนะครับหมายถึงว่าบางคนเคยถามว่าเขียนลงไปแล้วเนี่ยเฮ้ยมันตึ้งๆมันมีเสียงหรือเปล่าครับผมมันไม่ได้นะครับมันก็คือการเขียนรอวิ่งเฉยๆนะครับ
Background ต้องเป็น JPEG เท่านั้นหรือเปล่าคะหรือว่าเป็นนามสกุลอื่นได้
คือตรงนี้มัน default มานะครับมันเป็น JPEG ครับก็คือง่ายรูป
เท่านั้นนะคะคือเวลา save มาก็คือเป็นเปลี่ยนเป็น
เป็น JPEG JPG นะครับค่อนข้างง่าย
JPEG เท่านั้น
ครับ
เราจะเอามาใส่ไว้ได้ยังไงอะ
การใส่นะครับก็คือผมโชว์นิดนึงแล้วกันนะครับอาจารย์ถามว่าใส่ได้ยังไงนะครับ อันนี้มันค่อนข้าง เหมือนกับเป็นทางเทคนิคนิดนึงนะครับคืออันเนี้ยมันจะเป็นโฟลเดอร์ที่มันถูกฝังอยู่ในคอมพิวเตอร์ตัวนี้ว่า อย่างตัว background เนี่ยมันถูกเก็บไว้ที่ไหนนะครับ ข้างหลังอาจจะเห็นผมพูดให้ฟังแล้วกันครับอยู่ใน Program Files อยู่ใน Samsung Interactive Whiteboard เราก๊อปไว้ในนั้น มันจะมีโฟลเดอร์สร้างไว้ให้แล้วพอเราเปิดไอตัวโปรแกรมนี้ขึ้นมามันก็จะมีสิ่งที่เราทำเพิ่มขึ้นไป นะครับอย่างเมื่อกี้ที่ clip art อย่างเงี้ยครับที่ผมบอกใช่ไหมฮะก็ Copy ลงไปในโฟลเดอร์ตามนี้เหมือนกัน แค่นั้นเองนะครับวิธีก๊อปถามว่าทำไงก็คือเรามี thumb drive มาใช่ไหมครับเพราะตัวนี้เนี่ยมันมี USB port อยู่ด้านหลังถามว่าทำไมผมถึงพูดถึง thumb drive เพราะว่าพอร์ตที่มันจะ connect ได้เนี่ยมันคือ USB ก็เสียบไปด้านหลังปุ๊บก็จะ connect ขึ้นมาเป็น USB 1 drive ให้ นะครับอันนั้นคือการที่เราจะ copy นะครับ โอเคนะครับเรื่อง background ก็ ผ่านนะครับ ถัดไปนะครับเรื่องของ external media อันนี้น่าจะน่าสนใจขึ้นนะครับเพราะว่ามันมีเป็นข้อมูลหลากหลายที่เราจะมาแสดงได้มีอยู่ 12 รูปแบบ9รูปแบบทั่วทีนะครับ รูปแบบแรกก็คือ image นะครับวิธีการคือลากออกมานะครับลากออกมาแล้วก็ไปเลือก image หรือว่ารูปนะครับที่เราถูกเก็บไว้ในเครื่องของอันนี้หรือว่าจะอยู่ใน thumb drive เราก็ได้นะครับแล้วก็ Open ออกมาจะคล้ายๆกับ clip art เมื่อกี้นะครับคล้ายๆกัน นะครับ มี flash file ได้นะครับเดี๋ยวผมขอโชว์วิดีโอนะฮะพอดีผม Copy ไฟล์วิดีโอมานะครับ ขออนุญาตโชว์ตัวอย่างวิดีโอสักหนึ่งเรื่องนะครับจริงๆคือเป็นวิดีโอทั่วๆไปนะครับไฟล์วิดีโอพวกนี้เนี่ยเวลาที่เราโชว์แล้วนะครับเราโชว์เป็น full screen ก็ได้หรือโชว์เป็นตัวเล็กก็ได้นะครับตัวย่อ แล้วก็สามารถที่จะ record หรือว่าเขียนข้อมูลทับลงไปบนวิดีโอไฟล์ได้นะครับ คือเขียนข้อมูลอะไรจะเน้นย้ำอะไรได้เหมือน picture เมื่อกี้ที่ผมโชว์นะครับคือการเขียนลงไปบนวิดีโอตัวนี้เนี่ยนะครับเราสามารถที่จะเซฟ นะครับเซฟภาพที่เป็นวิดีโอตรงนี้บวกกับ content ที่เราเขียนตรงนี้ลงไปได้ด้วย นะครับเดี๋ยววิธีเซฟเดี๋ยวผมโชว์ให้อีกทีหนึ่งนะครับทีนี้การโชว์วิดีโอตรงนี้นะครับมันมีข้อดีคือ จอตัวนี้นะครับรองรับความละเอียดถึงระดับ Full High Def คำว่า Full High Def ก็คือตัวเลขนะครับก็คือ 1920 คูณ 1080 ตัวนี้เป็นปัจจุบันก็คือสูงสุดนะครับ ก็คือเป็นความละเอียดที่เหมือนจอทีวีบ้านเราเวลาเราดูแบบพวกหนัง Blu-ray หรือหนังที่เป็น High Def สูงๆและละเอียดนะครับ อันนี้คือเป็นจอระดับ Full High Def ซึ่งถ้าเทียบกับพวกโปรเจคเตอร์เนี่ย ปกติโปรเจคเตอร์มันจะไม่ค่อยระดับ Full High Def ใช่ไหมครับ มันเป็นระดับแค่ High Def ธรรมดา หรือว่าอาจจะเป็นแค่ แบบ1024อะไรก็แล้วแต่ถ้าเป็นรุ่นเก่าๆ ซึ่งความแตกต่างคือเวลาเราฉายขึ้นไปเนี่ยความชัดเจนเนี่ยมันจะต่างกัน เพราะนั้นจอตัวนี้จะได้เปรียบตรงที่ว่าถ้าเรามีคอนเทนต์ที่ค่อนข้างละเอียด เวลาเรานำเสนอกับทางนักศึกษาเนี่ยแน่นอนครับภาพมันชัดเจนนะครับ รวมทั้งเสียงด้วย นะครับ รวมถึงความสว่างที่เราเห็นตรงนี้ มันได้หมดเลยทุกอย่าง นะครับ โอเค ตรงนี้มีคำถามไหมครับ อันนี้เรื่องของตัวคอนเทนต์นะครับ ทีนี้เรื่องของ Office นะครับ เราก็สามารถที่จะ โชว์เรื่องของ PowerPoint ได้นะครับ ก็กด Play นะครับ อันนี้คือกด Slide Page ถ้าเอาเป็น Full Screen เราก็กดด้านนี้นะครับ ก็จะโชว์เป็น Full Screen ให้นะครับ นี่ก็คือเป็น PowerPoint นะครับเราก็สามารถที่จะ Present เรื่อง PowerPoint ได้ ซึ่งในส่วนของ PowerPoint เองเหมือนเดิมนะครับ เรายังสามารถที่จะเขาเรียกว่าเขียนข้อมูลทับลงไปในส่วนของ PowerPoint ได้ ที่เราต้องการที่จะเหมือนมีคอมเมนต์หรือมีอะไรที่อยู่ในโปรแกรมตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วเราสามารถเซฟออกมาได้ นะครับ อันนี้เรื่องของคอนเทนต์ที่เป็น Office แต่ Office ตรงนี้นะครับ มันไม่รวมถึงตัว Word กับ Excel นะครับสำหรับโปรแกรมตัวนี้ นั่นหมายความว่าถ้าเราลาก Word กับ Excel มา Present เนี่ยนะครับ ผ่านโปรแกรมตัวนี้เนี่ยจะไม่ได้ นะครับ ก็ได้เฉพาะตัวที่เป็น Office ที่เป็น PowerPoint นะครับ
เป็น PDF ได้
PDF ได้ครับ เพราะว่าอีกตัวหนึ่งจะมี PDF ตรงนี้นะครับ อันนี้เป็นไฟล์ PDF นะครับ แต่ว่าตัวนี้พอดีไม่ได้ลงตัว Acrobat ไว้นะครับ โอเค ตรงนี้มีคำถามไหมครับ เรื่องของตัว Content นะครับ ไม่มีก็ผ่านไปอีกตัวหนึ่งนะครับ อีกตัวหนึ่งคือจะเป็นเว็บไซต์นะครับ ตัวเว็บไซต์ตรงนี้นะครับ เราสามารถถ้าเกิดว่าตรงนี้เราจอยกับพอดีตัวนี้ผมเป็นการต่อปิดนะครับ ไม่ได้ต่อกับทางของมหาวิทยาลัยจะออกเน็ตไม่ได้ ก็คือเราก็สามารถคีย์ตัวเว็บลงไปได้เลยนะครับ คีย์บอร์ดนะครับ เอามาจากตรงด้านนี้นะครับ ด้านบน แต่ทีนี้คีย์บอร์ดเนี่ยการกดตรงนี้เนี่ยมันอาจจะไม่คล่องตัวนะครับ ถ้าอาจารย์บางท่าน แต่ถ้าบางท่านก็อาจจะคล่องตัวกับตรงนี้ก็ใช้คีย์บอร์ดตรงนี้ได้ หรือนะครับ ถ้าเรามีการต่อคีย์บอร์ดเพิ่มขึ้นมาอีกสักหนึ่งอันก็ได้นะครับ เพื่อใช้ในการพิมพ์เฉยๆนะครับ แต่เรื่องการ touch screen ก็ยังใช้บนจออยู่ ไม่จำเป็นต้องใช้เมาส์หรืออะไรมาต่อก็ได้นะครับ อันนี้เรื่องของตัวที่เป็นเว็บและก็เรื่องของคีย์บอร์ดนะครับ อาจารย์มีคำถามไหมครับ เรื่องของ เว็บ ไม่มีนะครับ
ไอ้ตัว external media เนี่ยหมายความว่าถ้าใน thumb drive ของเรามีไฟล์ PDF ก่อนที่เราจะเปิด
ครับ
thumb drive เนี่ยเราต้องลาก PDF ออกมาก่อน
ใช่ครับอาจารย์ถามว่าอย่างนี้นะครับถ้าเรามีไฟล์ PDF ที่อยู่ใน thumb drive ใช่ไหมครับวิธีการคือเราเสียบ thumb drive ไปใช่ไหมครับ จริงๆแล้วอาจารย์ถามว่าต้องลากตัวนี้ออกมาไหมใช่ไหมครับ ตัวที่เป็น PDF ตรงนี้นะครับจริงๆแล้วใช้วิธีนี้เลยก็ได้ครับไปที่เบราว์เซอร์ตรงนี้ง่ายง่ายที่สุดนะครับแล้วก็ไปเลือกที่ตรงคอมพิวเตอร์แล้วก็เลือก Drive thumb drive ของเราแล้วก็เลือกไฟล์ของเราที่เราจะต้องการ present ก็คือ double click ธรรมดามันก็จะไป preview อยู่บนนี้ นะครับอันนั้นคือวิธีการเรียกแต่ว่าถามว่าไอ้ตรงเนี้ยมันต่างกันยังไงมันเป็นเหมือนคล้ายๆเป็น shortcut เลย คือคำว่า shortcut หมายความว่าไฟล์พวกนี้เราอาจจะถูก Copy เก็บไว้ในตัวเครื่องแล้วก็ได้ นะครับมันก็จะง่ายพอเราลากออกมาเนี่ยอย่างยกตัวอย่างวิดีโอไฟล์นะครับ เดี๋ยวผม หดตัวนี้นิดนึง มันทับกันอยู่นะครับ โอเคอันนี้ก็สามารถมาเลือกจากตรงนี้ได้เหมือนกันหรือว่าเราสร้างไว้เลยที่อยู่ในตัวโฟลเดอร์มาตรฐานของเราก็ได้นะครับ โอเค ถัดไปอีก3ตัวหลังนะครับตัวนี้เนี่ยเป็นค่อนข้างเป็น option เสริมหน่อยอาจารย์ครับ
เออเสียงที่ออกจากวิดีโอค่ะต้องต่อลำโพงอะไรอีกไหมหรือว่ามันดังตรงนั้นเลย
จริงๆแล้วตัวจอนี้จะมีลำโพงอยู่ในตัวอยู่แล้วนะครับแต่ว่า เราต้องต่อเป็นพอดีวันนี้ผมต่อเป็น VGA นะครับถ้าต่อเป็นสาย HDMI เนี่ยนะครับอันนี้คือมีเสียงเรียบร้อยเลยเพราะว่าคุณสมบัติตัวนี้มันเป็นดิจิตอลก็คือมาทั้งภาพและเสียงนะครับแต่ถ้าเกิดเสียงมันดังไม่พอคือตรงนี้ถามว่ามันดัง15วัตต์2ข้างนะครับห้องขนาดนี้โอเคพอแต่ถามว่าถ้าเกิดคิดว่าไม่ดังพอนะครับเขามี speaker out หมายความว่าต่อกับระบบ ลำโพงภายในห้องได้ก็คือเพิ่มเสียงขึ้นมาได้ นะครับ
เมื่อกี้เห็นบอกว่าตัวที่เป็น Excel กับ Word ไม่สามารถอ่านได้ถ้าสมมติว่าเรามีไฟล์อยู่
ครับ
คือแปลงให้เป็น PDF ตัวนี้
ครับ
ตัวนี้สามารถแปลงจาก Word ได้
ถ้าแปลงจากเครื่องบนนี้เลยอาจารย์ถามว่าถ้าเรามี Word กับ Excel มันเปิดบนโปรแกรมนี้ไม่ได้ใช่ไหมครับอาจารย์ถามว่าเราจะแปลงเป็น PDF ด้วยตัวนี้เลยนะครับจริงๆแล้วผมแนะนำว่าความสะดวกเนี่ยคือ